Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก Toyota ได้เปิดตัวรถยนต์ที่หลายคนรอคอยในประเทศไทย นั่นก็คือ Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ล่าสุดรถ Compact เอส ยู วี ที่กลายเป็นขวัญใจของครอบครัวไทยมาหลายปี ในเจเนอเรชันนี้ก็ถูกพัฒนาขึ้นให้ทันสมัยกว่าเดิม ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาทุกคนคือรูปลักษณ์ภายนอกดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ ที่เรียวยาว และให้ความรู้สึกดุดันกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์โมเดิร์น พร้อมเส้นสายตัวถังที่โค้งมนอย่างมีมิติทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตและหรูหรามากกว่าเดิมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลวดลายใหม่ เพิ่มความโดดเด่น และยังมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่เปิดกว้างให้ความโปร่งโล่งเมื่อขับขี่บนถนนสายยาวในประเทศไทย เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความพรีเมียมวัสดุภายในถูกออกแบบ ให้หรูหรา และสัมผัสนุ่มนวลเบาะหนังปรับไฟฟ้าแบบระบายอากาศที่นั่งช่วยให้การขับขี่ในอากาศร้อนชื้นของไทยสบายยิ่งขึ้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบใหม่ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเสริม ด้วยระบบเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล ที่ให้ความบันเทิงเต็มอรรถรสตลอดการเดินทาง แถวที่สองยังคงกว้างขวางเหมือนเดิม พร้อมพื้นที่วางขามากพอสำหรับครอบครัวไทย ที่มักจะเดินทางกันหลายคนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ใหญ่พอสำหรับใส่กระเป๋าเดินทางหรือสัมภาระในการท่องเที่ยวต่างจังหวัดเทคโนโลยีใหม่ ที่เพิ่มเข้ามาคือระบบปรับอากาศแบบสามโซนแยกอิสระซ้ายขวา และผู้โดยสารด้านหลังทำให้ทุกคนในรถรู้สึกสบายเท่ากัน ด้านความปลอดภัย Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ที่รวมเอาระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัยที่สุดไว้เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนนระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งเหมาะกับการขับขี่ในเมืองที่ถนนแคบหรือที่จอดรถจำกัดอย่างกรุงเทพ ในด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งรุ่นเบนซิน และรุ่นไฮบริด โดยรุ่นไฮบริดใหม่ ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังรวมกว่า สองร้อย แรงม้า แต่ยังคงประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยม สามารถวิ่งได้เกิน ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะสำหรับคนไทยที่ต้องการทั้งความแรงและความประหยัดขับ สนุกแต่ยังรักษาสิ่งแวดล้อม ระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับจูนใหม่ ให้เกาะถนนมั่นคงขึ้น ทั้งในความเร็วสูง และการเข้าโค้ง พร้อมซับแรงสะเทือนจากถนนขรุขระในเมืองไทย ได้ดีการบังคับเลี้ยวแม่นยำมากขึ้น ด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าที่ตอบสนองฉับไวทำให้การขับ Corolla Cross ใหม่นี้ทั้งมั่นใจและสบายใจทุกเส้นทาง สำหรับราคาเปิดตัวในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่ง ล้าน ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกรุ่นไฮบริดท็อปอาจแต่เกือบ หนึ่งจุดสี่ ล้านแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีความหรูหรา และสมรรถนะที่ได้รับ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถ เอส ยู วี ขนาดกลางที่เหมาะกับการใช้งานในครอบครัวเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความใส่ใจของโตโยต้าที่มีต่อตลาดไทย ทั้งในด้านดีไซน์ที่ตอบโจทย์ความชอบคนไทย เทคโนโลยีที่ทำให้การเดินทางง่ายขึ้น และราคาที่แข่งขันได้ในตลาดรถคันนี้ จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่หลายคนจับตามอง และอาจจะเป็นรถใหม่ของครอบครัวคุณในอนาคตอันใกล้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชื่นชอบการขับรถในเมืองที่สะดวกสบาย หรือชอบออกทริปท่องเที่ยวต่างจังหวัด ในวันหยุด Toyota Corolla Cross สอง